Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชื่อเถอะพี่อยากเล่า
สวัสดีค่ะ เชื่อเถอะพี่อยากเล่า
ถ้าคุณไม่อยากหูเบา
มาฟังเราเล่าสิคะ
รายการของเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่ทุกคนเนี่ยเชื่อกันมานานหรือว่าเชื่อกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา เราได้นำเสนอข้อมูลดีๆไปกันบ้างเนอะแต่วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผีปอบกันค่ะสำหรับเรื่องผีปอบนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนคุ้นเคยกันมานาน หรือว่าคุ้นเคยกันดีเลยนี่แหละ แล้วก็ไม่ว่าเราจะได้ยินมาจากไหนใช่ไหมแล้วก็
อืม
คือแบบต่างคนก็ต่างเล่ากันมาก็ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าพวกเราจะได้ยินกันมาจากไหนนะคะ หรือว่าต่างคนต่างเคยได้ยินกันมามากมายใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีปอบให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
อืม ใช่ค่ะก่อนจะไปรู้จักผีปอบปาล์มเคยมีประสบการณ์หรือมีความรู้เกี่ยวกับผีปอบบ้างไหมมิวอ่ะเคยมีนะแบบประมาณว่าได้ยินมาว่าผีปอบเนี่ยเขากินของดิบๆกันแล้วก็แบบว่าเหมือนโดนสิงแบบผีปอบมันจะเข้ามาเข้าสิงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อืมปาล์มมีไหม
เออของปาล์มเหรอของปาล์มมันเป็นเรื่องที่เล่ามาแบบเล่าต่อกันมานานๆอย่างเงี้ยอืมก็อย่างแบบยายแบบคือยายก็บอกว่าเออเนี่ยผีปอบนะมันจะมากินรกเด็กนะก็ตอนที่แบบมีคนคลอดอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องเฝ้าดูเด็กให้ดีอืมมันก็ประมาณเนี้ยแบบว่าที่ปาล์ม
อืม อืม รู้ลึกกว่ามิวอีกนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันมาถูกหรือเปล่า จะถูกจะผิดมากน้อยแค่ไหน เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ การเป็นผีปอบนะคะมักเกิดขึ้นกับผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์หรือมนต์ดำที่แก่กล้านะคะ
อืม
สามารถใช้วิชาเหล่านั้นเนี่ยเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย เช่น การทำเสน่ห์ยาแฝด การเสกหนังควายเข้าท้องคน
อืม
การเสกตะปูเข้าท้อง หรือการใช้มนตราเพื่อบังคับภูตผีวิญญาณให้เข้าไปสิงหรือกระทำสิ่งที่ตนต้องการนั่นเองค่ะ
อืมโหฟังดูแล้วก็น่ากลัวนะของมิวอะอืมแล้วก็พระพุทธเจ้านะได้ทรงระบุว่าวิชาที่เป็นไสยเวทหรือมนต์ดำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเดรัจฉานวิชาอ่า
อืม อืม
ทำให้ผู้ที่มีอาคมเนี่ยจะต้องมีข้อต้องห้ามหรือข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วยเสมอและจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการละเมิดในข้อห้ามดังกล่าวโดยเด็ดขาดนั่นเองอืม
อืม
และหากมีการละเมิดนะหรือว่าการกระทำผิดในข้อปฏิบัติ หรือว่าชาวอีสานจะเรียกว่าขะลำหรือว่าผิดครูที่เราเรียกกันนั่นเอง
ผิดครู อืม
เออและซึ่งก่อให้เกิดโทษหนักคือวิญญาณของบรมครูเนี่ยจะลงโทษคนที่ละเมิดข้อปฏิบัติโดยเป็นการสั่งให้ไปเป็นผีปอบนั่นเองเห็นไหม
อืม
ฟังแล้วก็น่ากลัวใช่ไหมหรือว่าอาจมองได้เป็นอีกแง่หนึ่งคือผู้ที่จะกลายเป็นผีปอบได้นั้นน่ะจะต้องเป็นผู้ที่ใช้วิชาอาคมที่แบบที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่ยาวนานอย่างเงี้ย
อืม อืม
และใช้ไสยเวทนะดังกล่าวเนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นไม่เกรงกลัวต่อบาปนั่นเองและตลอดจนกระทั่งนะทำกรรมชั่วเป็นอาจินและจนกระทั่งอาถรรพ์ของไสยเวทเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองจนเกิดกลายเป็นผีปอบที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม ก็คืออาคมเนี่ยเข้าตัว
ใช่ค่ะก็ถ้าใครมีของหรือว่าอยากลองเล่นของเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังในการเล่นกันด้วยนะคะ
อืม อืมโหนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินมาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่คิดว่ามันจะมีจริงอ่ะ
ใช่แล้วแต่ที่ไม่รู้มาก่อนนะก็คือผีปอบเนี่ยแบ่งได้เป็นหลายประเภทนะ
อืม อ่าใช่แล้วค่ะ
เออ
ผีปอบเนี่ยสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทโดยมีลักษณะทางกายภาพที่สามารถสังเกตเห็นได้แบบแรกนะคะผีปอบธรรมดาคือคนที่มีร่างของผีปอบสิงอยู่เหมือนบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะได้ตายไปแต่ผีปอบที่สิงอยู่ในร่างเนี่ยก็จะสลายไปตามแบบตามตามตัวเองนั่นแหละอืม
อืม อ๋อ
ต่อไปนะคะผีปอบเชื้อคือหากคนในครอบครัวของเรานะคะพ่อแม่เนี่ยเป็นผีปอบเมื่อตายไปเนี่ยลูกหลานจะต้องสืบทอดเหมือนเป็นเชื้อสายอะแบบต้องเป็นผีปอบต่อเขาแบบไม่สามารถที่จะ ยังไงอะยังไงมันก็ต้อง
หึ
สืบทอดต่อกันไปอะ
อ๋อก็คือต้องสืบทอดต่อเป็นรุ่นต่อรุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
อืม
อืม
ต่อไปนะคะผีปอบแลกหน้าคือผีปอบที่มีความเจ้าเล่ห์มักชอบโยนความแบบความผิดไปให้ผู้อื่น
อืม
ก็คือเวลาที่ผีปอบประเภทนี้น่ะเข้าสิงใครคนนั้นก็เหมือนถูกถามว่า มีผู้ใดเลี้ยงแบบใครเป็นคนเลี้ยงมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผีปอบประเภทนี้จะไม่ยอมบอกความจริงแบบเหมือนจะพูดจาให้โทษคนอื่นกล่าวร้ายคนอื่นว่าคนนั้นนะคนนี้นะทั้งที่คนนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงแบบไม่ได้เป็นคนเลี้ยงมัน
อืมอืม อืมอืม
อืมแล้วแบบสุดท้ายนะคะเป็นผีปอบกักกึกใช่ไหมอ่านถูกปะ
กักกึก
ใช่ปะอ่านถูกปะ กักกึก ไม่รู้นะถ้าผิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะ
ก็ ก็คอมเมนต์ใต้ร่างนี้ได้นะคะ
อืมผีปอบกักกึกผีปอบประเภทนี้นะคะเป็นผีปอบที่ไม่ยอมพูดจนกว่าจะมีคนถามหรือจนกว่าจะมีญาติพี่น้องเนี่ยตามหมอผีมาขับไล่ผีปอบจึงจะยอมเปิดปากพูดความจริงกับว่าใครเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงเลี้ยงดูผีปอบตัวนี้หรือมีใครใช้ให้มาเข้าสิงซึ่งภาษาอีสาน ซึ่งภาษาอีสานนะคะคำนั้นจะคำนั้นคือคำว่ากึกอะไรกึกเนาะ
แป๊บนะกักกึกหรือกักกึก
กึก กักกึกกออึกอกึกกักกึก
ใช่กักกึก
เออกักกึกเออ
เออมิวอันผิด
กักกึกแปลว่าใบ้นั่นเองค่ะแต่ละอย่างนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะแต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่โดนผีปอบเข้าสิงอยู่เนี่ยอาการมันจะเป็นยังไง
อืม ถ้าแบบถ้า ถ้าปาล์มคิดนะก็คงจะแบบ มีอาการหวาดกลัวแล้วก็สายตาก็ลอกแลกอย่างเงี้ยแบบ
ล็อกแรกแบบแรกๆแบบกลัวผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่แบบว่า สายตาก็เลิกลักอ่ะเออ
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบเหมือนที่เคยเห็นมามันจะแบบมีความหิวโหยแบบตะกะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแบบมีความตะกะหิวโหยกินแบบ
อ๋อแบบว่ากินของสดของคาวของดิบใช่ป่ะ
เออกระสับกระส่ายแบบเดินไปกินแบบอยู่ดีไปจับไก่มากินอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออ น่ากลัวน่ากลัวโอ้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่เราเล่ามาหรือว่าความจริงเนี่ยคือมันจะจริงกันแค่ไหนเนาะอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าคนที่ถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
ลักษณะของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงนะคะคือชาวอีสานเนี่ยมักเรียกว่าผู้ถูกผีปอบเข้าสิงหรือเรียกว่าปอบเข้านั่นเองค่ะ
อืม
ก็จะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันไปมากมายค่ะบางคนเนี่ยอาจจะแสดงลักษณะอาการ ก้าวร้าวหรือก้าวร้ายค่ะหรือว่าดุร้ายบางคนอาจจะนอนซมคล้ายคนป่วยเป็นไข้หนักเลยเลยก็ได้แล้วก็บางคนก็อาจจะร่ำไห้รำพึงรำพันต่างๆนานาคือพูดไปเรื่อยอ่ะ
อื ม อืม
ใช่แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะคือที่เราสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปคือผู้ที่ถูกผีปอบเข้าเนี่ยมักจะสิงหรือว่าจะเรียกหาอาหารที่สุกๆดิบๆก็ที่เราพูดกันไปแต่ก่อนเนี้ยใช่แล้วแบบพวกตับหมูตับไก่ของคาวก็ก็เวลากินก็จะกินแบบมูมมามแล้วก็จะมีแบบเลือดก็จะเปิดแบบ
อืม อืม เลอะเทอะไปหมดเออ
ใช่แบบว่าเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตามตัวอย่างเงี้ยคือเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ แล้วก็จะแสดงความตะกระออกมาใช่แล้วก็จะกินจุมากกว่าปกตินั่นเองแล้วก็เมื่อญาติพี่น้องที่รู้ว่ามีคนป่วยนั้นกำลังถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยก็จะไปตามหมอผีมาให้แล้วก็ให้ช่วยขับไล่นั่นเองเป็นไงฟังแล้วกลัวไหม
อืม น่ากลัวอยู่นะแบบ
อืม
มันก็อย่างที่เราคิดเนาะปอ่บมันมีความตะกะอยู่ในตัวอืม
ใช ใช่ใช่
แต่จุดกำเนิดของผีปอบนะคะตามความเชื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณผีปอบที่เกิดจากคนที่เรียนวิชาผีปอบที่ตายไปแล้วเป็นส่วนใหญ่นะคะเมื่อตนมีชีวิตยึดติดยึดมั่นในวิชานั้นพอตายจากโลกนี้ไปก็ยังแบบยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมอะ อย่างเช่นยังอยากกินเนื้อดิบๆเครื่องในสดๆก็เลยหาวิธีเข้าสิงคนเพื่ออาศัยร่างเหล่านั้นเพื่อจะหาของกินดิบๆสดๆต่อไปมีภาวะคล้ายๆกับสัมภเวสีหรืออสุรกาย
อืม
ซึ่งผีปอบเหล่านี้เมื่อแบบคนแผ่ส่วนกุศลไปให้อะพูดคุยขับไล่ก็จะออกง่ายส่วนพวกที่เรียนวิชาแล้วกลายเป็นผีปอบหรือจำพวกที่มีการสืบทอดแท้ๆหากเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่มีวิชาอาคมมากและมีจิตแข็งพลังจิตสูงจะไล่ยาก
อืม
อีกทั้งยังสามารถเอาชีวิตคนที่มีเวรกรรมเนื่องต่อกันได้เรียกว่าผีปอบเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองโดยผีปอบประเภทนี้สามารถทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้สามารถให้แบบสามารถอโหสิกรรมให้เราได้
อ๋อ อืม อ๋ออืมแต่อีกข้อสงสัยนะว่าทำไมผีปอบเนี่ยถึงกินแต่ของคาวของสุกก็กินได้เพราะของสุกก็อร่อยใช่ไหม
อืม สำหรับคนหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ไม่แต่ของสุกมันก็กินได้ไงคือมันก็อร่อยไงของสุกอ่ะ
ไปไขข้อสงสัยดีกว่าว่าทำไมเออ
โอเค อ่ะ คือตามตำนานเนี่ยนะทางพระพุทธศาสนาเล่าว่าผีปอบเนี่ยคือผีสายยักษ์ที่อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณนั่นเองที่เข้าสิงสู่ร่างมนุษย์เพื่ออาศัยร่างมนุษย์เนี่ยเพื่อกินอาหารก็โดยเฉพาะอาหารดิบๆหรือว่าสัตว์เป็นๆนั่นเองอ่ะเช่นไปหักคอเป็ดหักคอไก่ในเล้ากินหรือว่าอาศัยร่างคนเหมือนแบบเป็นร่างทรงอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าสิงได้ทุกคนนะ จะเข้าสิงร่างมนุษย์ที่มีวิบากกรรมทางนี้คือ มีอดีตที่เคยนับถือเป็นผี กันต่อมานั่นเอง หรือว่าจะเป็นที่ระลึกยามมีทุกข์ หรือว่าจะเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบต่อกันมา หรือว่ามีจิตใจผูกพันกับผีหรือว่าเราเคยมีกรรมต่อกันแล้วมา
แบบว่ากรรมร่วมกันอย่างเงี้ยเหรออืม
ใช่หรือว่า หรือว่าคนคนนั้นอ่ะชอบฆ่าสัตว์เช่น ไหว้ผีอ่ะ
อืม
บางทีก็ฆ่าสัตว์เล็กเช่นเป็ดไก่บางทีก็ฆ่าสัตว์ใหญ่วัวควายนั่นเองอืม
อืมก็เพิ่งรู้นะว่า แบบว่าผีปอบเขากินของดิบของสดเพราะว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณ
อืมใช่ เห็นไหม เราอ่ะก็คิดไม่ถึงเลยนะเว้ย
ไม่คิดว่ามันแบบจะอะไรขนาดนี้
ใช่ นี่ไงแล้วก็ไขข้อสงสัยให้แล้วอืมก็พอกระจ่างกันบ้างนะคะ
อืม รู้กันแล้วนะคะว่าทำไมปอบถึงต้องกินของดิบของสด
ใช่ค่ะก็ถือว่าอาจจะกระจ่างใน ในส่วนหนึ่งที่ที่แบบทุกคนก็ยัง
แบบยังไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่แบบว่าคือความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็อาการเป็นยังไงทุกคนคืออาจจะรู้แล้วแต่อาจจะไม่ได้รู้ ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น
แบบไม่รู้ลึกอะไรขนาดนี้ประมาณนั้นนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่อ่าอ่ะทุกคนก็พอได้ความรู้คร่าวๆไม่มากก็น้อยนะเรา
อืม
คือเราคาดหวังอย่างนั้นว่าทุกคนคงจะได้
ได้ความรู้บ้างแหละได้รู้บ้างว่าปอบเป็นมายังไง
ใช่ ใช
ลักษณะของป่อบเป็นยังไงมีกี่ประเภท
อืม
อืมแล้วก็แบบทำไมถึงต้องกินของสดของดิบทุกคนก็พอรู้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนชอบและอยากติดตามเราสามารถติดตามเราได้ทางช่อง YouTube ทางเพจ บี เอส Radio เพจ Mass Communication BSRU โดยใช้ชื่อเดียวกันคือ Podmass Podcast พบกับเราได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา
หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าเราจะนำเรื่องน่าสนุกหรือเรื่องน่าสนใจแค่ไหนมาให้ทุกคนฟังกับรายการเชื่อเถอะพี่อยากเล่าถ้าคุณไม่อยากหูเบา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เชื่อเถอะพี่อยากเล่า มาฟังเราเล่าสิคะ
แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรี ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่ หนึ่ง พอร์ตโฟลิโอ จำนวน แปดสิบ ที่นั่ง สมัครผ่านระบบรับสมัครออนไลน์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และคลิกเมนูสมัครเรียน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ชำระเงินค่าสมัครที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือธนาคารไทยพาณิชย์ หรือบิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์วันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันสอบสัมภาษณ์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าศึกษาวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันรายงานตัวพร้อมชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนยันสิทธิ์ที่เว็บไซต์ student dot tcas dot com วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามรายละเอียดการรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่ เอ็ม ไอ เอส ห้า ดอท บี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook Page Mass Communication บี เอส อาร์ ยู อยากรู้ว่าจริงขนาดไหน มาเรียนด้วยกันที่ Masscom บี เอส อาร์ ยู